สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวของคุณผู้ชมท่านหนึ่งที่เขียนมาหามานานะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะว่าเขาเขียนมาหามานาว่าอะไรนะคะ สวัสดีค่ะคุณมานา พอเราได้ฟังคลิปที่คุณมานาพูดถึงเรื่องนาร์ซิสซิสต์กับพฤติกรรมนอกใจ มันก็ทำให้เราอยากเขียนมาเล่าเรื่องของเราบ้าง เพราะเราเชื่อว่านาร์ซิสซิสต์นอกใจแฟนตัวเอง มันเจ็บปวดมากกว่าคนปกตินอกใจ เพราะนาร์ซิสซิสต์จงใจใช้การนอกใจเป็นเครื่องมือทำร้ายคนที่ตกเป็นเหยื่อ ซึ่งก็คือแฟนของเขาเอง การนอกใจของนาร์ซิสซิสต์มันมีความโหดเหี้ยมแฝงอยู่ มันเป็นการจงใจทรมานแฟน เป็นการล้างแค้นและการลงโทษแฟนของตัวเอง มันไม่ใช่แค่ว่าเขานอกใจเพราะเขาอยากไปคบคนใหม่ เราขอเรียกตัวเองว่าอ้อนะคะ เราคบกับแฟนมา10 กว่าปีก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงานกับเขา ที่เราคบกับเขานานขนาดนี้กว่าจะแต่งงานกัน ก็เพราะเราอยากที่จะมั่นใจจริงๆว่าเขาจะไม่ทำเรื่องไม่ดี โดยเฉพาะเรื่องนอกใจกับเราค่ะ เราคบกันมานานมากจนสุดท้ายเราเชื่อใจเขาเลยตัดสินใจแต่งงาน แต่พอหลังจากแต่งงานกันได้ไม่นาน เขาก็มีเรื่องให้ต้องเดินทางไปอีกจังหวัดหนึ่งเพื่อไปทำเรื่องงานของเขา นี่เป็นครั้งแรกที่เราอยู่ห่างกันโดยที่เขาเป็นคนเดินทางไปที่อื่น ก่อนหน้านี้เวลาที่ต้องอยู่ห่างกัน เราเป็นคนเดินทางไปทำงาน แล้วแฟนของเราไม่ได้ไปไหน วันที่เราไปส่งแฟนที่สนามบิน พอเราบอกลาแล้วเดินจากมา ทำไมก็ไม่รู้ เรารู้สึกได้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันผิดปกติ เรารู้สึกเศร้ามากๆ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของเราเพิ่งจบลง เราเดินจากมาด้วยน้ำตา ทั้งๆที่มันก็เป็นแค่ทริปสั้นๆที่เราไปส่งเขา อีก 2-3 อาทิตย์เขาก็จะกลับมา แต่เราร้องไห้ทำไมก็ไม่รู้ พอแฟนของเราบินไปถึงจุดหมายปลายทาง เขาก็เริ่มที่จะติดต่อไม่ค่อยได้ เขาบอกว่าเขามาถึงก็ทำงานยุ่งเลยทันที จึงไม่ค่อยมีเวลารับโทรศัพท์หรือตอบข้อความของเรา 2-3 วันหลังจากนั้น ระหว่างที่โทรศัพท์คุยกับเรา เขาบอกว่าเขามีนัดกับผู้หญิงรุ่นพี่คนหนึ่งเรื่องงาน พี่คนนี้ทำงานบริษัทเดียวกับแฟนของเรา และเขาเคยคุยกันมาก่อนหน้านี้เรื่องงาน แต่พี่ผู้หญิงคนนี้ชอบส่งข้อความมาดึกๆ แฟนเราก็บอกตลอด เวลาที่ได้รับข้อความจากพี่คนนี้ และมันก็ทำให้เรารู้สึกหึงแฟนอยู่บ่อยๆ เพราะแฟนเราพูดทำนองว่าพี่ผู้หญิงคนนี้ชอบคุยหวานๆเหมือนจะจีบแฟนของเรา และมาวันนี้พี่ผู้หญิงนี้จะมานั่งคุยเรื่องงานกับแฟนของเราที่โรงแรมที่แฟนเราพักอยู่ พอเราบอกแฟนว่ามันไม่โอเค นัดคุยกันที่อื่นไม่ได้หรอ แฟนเราก็พยายามพูดให้เราวางใจ แล้วสุดท้ายก็ขอตัวไปคุยกับพี่ผู้หญิงคนนี้แล้ววางสายกับเรา มาถึงตอนนี้พูดได้เลยว่าเรารู้สึกได้จริงๆว่าการนอกใจกำลังจะเกิดขึ้น แต่เราก็ได้แต่นั่งอยู่บ้านและคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆว่าแฟนของเรา กำลังทำอะไรกับพี่ผู้หญิงคนนี้กันแน่ หลังจากวันนั้นเราก็ติดต่อแฟนของเราไม่ค่อยได้อีกเช่นเคย และเหตุผลของเขาก็คือเขายุ่งมาก ไม่มีเวลาติดต่อเรา มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงวันที่เราไปรับเขากลับจากสนามบิน พอถึงบ้านเราจะเข้าไปกอดเขา แต่เขาก็ผลักเราออก พร้อมกับบอกให้เรานั่งลง เขามีเรื่องสำคัญจะบอกเรา ฟังมาถึงตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะคิดว่านี่มันก็เรื่องนอกใจธรรมดาเหมือนที่เราเคยได้ยินจากใครหลายๆคน แต่ความจริงคือแฟนของเราเป็นนาร์ซิสซิสต์เราสรุปแบบนี้ได้เพราะจากที่เราได้ฟังหลายๆคลิปของคุณมานา แฟนของเรามีพฤติกรรมและความคิดความอ่านหลายอย่างที่ตรงกับนาร์ซิสซิสต์แบบ covert และการนอกใจของเขามันไม่ได้เกิดกับพี่ผู้หญิงคนนี้ พี่เขาเป็นแม่ม่ายลูกหนึ่ง แฟนของเราไม่ได้ชอบหรือคิดอะไรเกินเลยกับเขา แฟนเราชอบใช้พี่คนนี้เป็นเครื่องมือทำให้เราหึงบ่อยๆเท่านั้น เรื่องที่เขานอกใจคือเรื่องที่เขาพยายามปิดบังเรามาตลอดต่างหาก เอาจริงๆมันมีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย เราขอเล่าสรุปให้ฟังแบบนี้ว่า เรื่องการนอกใจมันเริ่มเกิดขึ้นก่อนทริปนี้หลายเดือนแล้ว แฟนของเราได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานอยู่บริษัทเดียวกับเขา แต่อยู่คนละสาขา สาขาที่ผู้หญิงคนนี้ทำงานอยู่ก็คือที่ที่แฟนของเราบินไปเรื่องงานนั่นแหละ ผู้หญิงคนนี้เราขอเรียกเขาว่าจิ๊กนะคะ จิ๊กกับแฟนเราติดต่อพูดคุยกันเรื่องงานทางแชทและทางอีเมลในตอนแรก แต่พอพูดคุยกันไปสักพัก สองคนนี้ก็เริ่มจีบกัน และแฟนของเราก็พยายามหาทางให้มีทริปไปสาขาที่จิ๊กทำงานอยู่ เพื่อที่จะได้เจอจิ๊ก และแน่นอนว่าพอแฟนเราเดินทางไปถึง เขาก็เริ่มมีความสัมพันธ์กันเลยทันที หลังจากพี่ผู้หญิงมาคุยเรื่องงานกับแฟนของเราที่ห้องโรงแรมแล้ว พอพี่เขากลับไป ก็เป็นจิ๊กนี่แหละที่แฟนเราเรียกให้มานอนค้างที่ห้องโรงแรมของแฟน และตอนนั้นแหละที่ต่อให้เราไม่รู้ว่าเรื่องจริงๆมันเกิดอะไรขึ้น แต่เราก็นอนร้องไห้ฟูมฟายอยู่บ้าน เพราะเรารู้สึกได้ว่าแฟนของเรานอกใจ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเราไม่ได้คิดไปเอง เพราะแฟนเรานอกใจเราจริงๆ แต่กับจิ๊กไม่ใช่กับพี่ผู้หญิงคนนั้น หลังจากวันนี้แฟนของเราก็ไปไหนต่อไหนใช้เวลาอยู่กับจิ๊กตลอด และคบกันอย่างเปิดตัว คนที่ทำงานทุกคนรู้ว่าแฟนกับจิ๊กคบกัน แต่ไม่มีใครพูดขัดอะไร เพราะไม่มีใครรู้ว่า แฟนของเราแต่งงานแล้ว เรามารู้เอาทีหลังว่าตั้งแต่แฟนของเราเข้าทำงานที่บริษัทนี้ แฟนของเราไม่เคยบอกใครเลยว่าเขาแต่งงานแล้ว ซึ่งเราก็ไม่รู้จริงๆหรอกว่าที่เขาไม่บอกใคร ก็เพราะแอบวางแผนไว้ว่าสักวันจะนอกใจกับคนที่ทำงานหรือเปล่า ถ้ามีโอกาสหรือถ้าเจอคนที่เขาชอบ แต่เอาเป็นว่าฟังมาถึงตอนนี้ คุณผู้ชมก็อาจจะยังคิดว่านี่มันก็แค่เรื่องนอกใจที่ใครๆก็เจอกัน จุดสำคัญของเรื่องมันเกิดขึ้นหลังจากนี้ค่ะ แฟนของเราหลอกจิ๊กว่าเขาโสด จิ๊กถึงได้ตกลงใจคบเป็นแฟนด้วย และระหว่างที่เขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันนั้น แฟนของเราถึงกับพาจิ๊กไปเจอญาติๆของตัวเอง พอดีว่าช่วงนั้นมีงานรวมญาติของแฟน ญาติทั้งทางฝั่งพ่อและฝั่งแม่ของเขามางานกันแทบจะทุกคน แฟนคงอยากจะให้จิ๊กประทับใจว่าเขาจริงจังกับจิ๊ก คบกันได้ไม่กี่วันถึงกับพาจิ๊กมาเจอญาติๆแต่ความเป็นจริงคือ ญาติทุกคนถึงกับงงว่านี่คืออะไร เพราะทุกคนรู้ว่าแฟนของเราแต่งงานกับเรา และจิ๊กไม่ใช่ภรรยาคนที่แฟนของเราแต่งงานด้วย ญาติๆเหล่านั้นก็ได้แต่ซุบซิบถามกันว่านี่มันคืออะไรยังไง แต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรกับแฟนหรือกับจิ๊ก มาถึงช่วงหลังที่อีกไม่นานแฟนของเราจะต้องเดินทางกลับ จิ๊กไปค้นเจอรูปในมือถือของแฟนเรา เป็นรูปแต่งงานของแฟนกับเรา จิ๊กถึงได้รู้ความจริงว่าแฟนเราโกหกว่าโสด แต่แฟนของเราก็โกหกต่อไปว่า เขากำลังจะหย่ากับเราอยู่แล้ว ถึงได้บอกจิ๊กว่าตัวเองโสด แฟนเราคงโกหกเก่ง สุดท้ายจิ๊กก็เชื่อ และขอให้พอแฟนเรากลับมาถึงบ้าน ให้ทำเรื่องหย่ากับเราเลยทันที ย้อนกลับมา นี่ก็คือตอนที่เราไปรับแฟนจากสนามบินกลับมาถึงบ้าน เราจะกอดแฟนแต่เขากลับผลักเราออกแล้วบอกให้เรานั่งลง เพราะเขากำลังจะบอกเราว่า เขาจะหย่าเราเพราะเขาเจอคนใหม่ และต้องการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับจิ๊ก พูดได้เลยว่าตอนนั้นเรารู้สึกเหมือนเรากำลังจะตาย ความเจ็บปวดมันเกินจะบรรยายจริงๆ พอเราตั้งสติได้ เราก็ตอบไปทันทีว่าตกลง เราพร้อมจะหย่า เพราะเรารับการนอกใจไม่ได้ แต่เรื่องที่ทำให้เราเจ็บปวดมันยังมีมากกว่านี้ แฟนของเราต้องใช้เวลาสักพักก่อนที่เขาจะพร้อมย้ายออกไปอยู่กับจิ๊ก ระหว่างนั้นแฟนก็ยังอยู่ในบ้านของเรา โทรคุยกับจิ๊กต่อหน้าเราบ่อยๆ แล้วก็ชอบพูดดังๆว่าคิดถึงจิ๊ก รักจิ๊ก เราพยายามอดทนและเตือนตัวเองว่าความสัมพันธ์ของเรากับแฟนมันจบไปแล้ว แต่มันก็มีบางทีที่เราทนไม่ไหว ต้องออกไปนั่งร้องไห้นอกบ้าน เพราะเราไม่อยากได้ยินแฟนกับจิ๊กบอกรักกัน ในระหว่างที่แฟนยังอยู่ในบ้านของเรา เขาก็พูดกลับไปกลับมาว่าเขาจะเลิกกับจิ๊กแล้วไม่หย่ากับเรา แต่อีกวันก็มาบอกว่าจะหย่ากับเราแล้วไปคบกับจิ๊ก ตอนนั้นนอกจากจะรู้สึกเจ็บปวดแบบสุดๆแล้ว เรายังรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะประสาทกินอีกด้วย เพราะความรู้สึกที่กลับไปกลับมาระหว่างจะหย่าหรือไม่หย่า แฟนจะกลับมารักเราหรือจะทิ้งเราไปหาคนใหม่ มองย้อนกลับไป นี่คือเขากำลังจับเราให้เข้าร่วมเล่นเกม Pick Me Dance เหมือนที่คุณมานาพูดในคลิป เขาชอบใจที่ได้เห็นผู้หญิงสองคนตีกันเพื่อแย่งเขา แข่งกันทำดีใส่เพื่อที่จะได้ใจเขา และเกลียดกันไปกันมาทะเลาะกันก็เพราะเขา เรามาเริ่มตาสว่างก็ตอนที่จิ๊กมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่แฟนของเราได้เจออยู่ 2-3 ครั้งตอนที่เขาอยู่ต่างจังหวัดกับจิ๊ก เราขอเรียกเพื่อนของจิ๊กคนนี้ว่าเพื่อนหญิง แฟนเรามีเบอร์โทรของเพื่อนหญิง และเขาก็โทรหาเพื่อนหญิงต่อหน้าเรา ตอนแรกเราก็ฟังผ่านๆ เพราะคิดว่าเพื่อนกับเพื่อนโทรคุยกัน แต่แล้วแฟนของเราพูดจีบเพื่อนหญิง และเพื่อนหญิงก็เหมือนจะเล่นด้วย แฟนของเราโทรหาเพื่อนหญิงสลับกับโทรหาจิ๊ก แล้วก็พูดจาหวานๆบอกว่ารักและคิดถึงกับผู้หญิงทั้งสองคน เราตาสว่างตรงที่ แฟนเราที่นอกใจเราเพราะอยากคบจิ๊ก เขาอยู่ในความสัมพันธ์กับจิ๊กได้ไม่ถึง2 เดือน เขาก็นอกใจจิ๊กด้วยการโทรคุยกับเพื่อนหญิงแล้ว แสดงว่าผู้ชายคนนี้ไม่มีความจริงใจให้ใครเลย เขาถึงกับขอหย่าภรรยาตัวเองเพื่อให้ได้คบกับจิ๊ก แต่ไม่นานก็เตรียมทิ้งจิ๊กอีก ถ้าเพื่อนหญิงตกลงคบกับแฟนเรา และถ้ามองให้ดีเพื่อนหญิงมีอะไรเหนือกว่าจิ๊กน่ะหรอ เพื่อนหญิงรวยไง จิ๊กเป็นแค่คนทำงานบริษัทธรรมดา แต่เพื่อนหญิงมาจากครอบครัวมีฐานะ เพื่อนหญิงมีเงินกินใช้เยอะกว่าจิ๊กมาก มาถึงตอนนี้เราเลยพยายามเอออไปกับแฟน เพราะอยากให้เขาย้ายออกไปเร็วๆ และทำเรื่องหย่าให้มันจบๆกันไป เราแค่พยายามอยู่ไปวันๆเพื่อที่จะรอวันนั้น วันที่แฟนของเราออกไปจากชีวิตของเราจริงๆ แต่ก่อนที่เขาจะออกไป เรื่องมันก็ยังไม่จบ เขาวางแผนให้จิ๊กมาเที่ยวที่จังหวัดที่เราอยู่ เพราะจิ๊กไม่เคยมา แฟนเราบอกจิ๊กว่าอยากให้จิ๊กมาเที่ยว เพราะพอแฟนเราย้ายออกจากบ้านเราไปแล้ว เขาจะไม่กลับมาจังหวัดนี้อีกแล้ว ตอนแรกแฟนของเราจะให้จิ๊กมาพักที่บ้านของเรา แต่เราไม่ยอม เพราะเขาทำให้เราเจ็บปวดมามากพอแล้ว การที่จะให้จิ๊กมาพักในบ้านของเรามันเกินไป สุดท้ายแฟนก็จองที่พักใกล้ๆบ้านเราให้จิ๊กพักแทน พอจิ๊กมาถึง แฟนของเราก็พาจิ๊กเที่ยวที่นู่นที่นี่ แต่พอถึงวันใกล้ๆที่จิ๊กจะกลับ ในวงเล็บว่าแฟนของเราก็จะย้ายไปอยู่กับจิ๊กด้วยเลย แฟนเราบอกให้จิ๊กมาที่บ้านของเราเพื่อช่วยขนของ มองย้อนกลับไป การที่แฟนให้จิ๊กมาเที่ยว ก็เพราะเขาต้องการใช้จิ๊กให้มาช่วยเขาขนของนั่นแหละ เพราะลำพังแฟนเราคนเดียวขนของออกไปได้ไม่หมดแน่นอน แฟนเรารอให้เราไปทำงาน แล้วเขาก็พาจิ๊กเข้าบ้านเพื่อขนของ วันนั้นพอเรากลับถึงบ้าน เขาสองคนไม่อยู่แล้ว แต่จิ๊กกินของของเราและทิ้งไว้ให้เราเก็บล้าง เรารู้ว่าจิ๊กกินเพราะแฟนเราไม่ชอบสิ่งนี้ การที่จิ๊กทำแบบนี้ทำให้เราเสียใจมาก เหมือนเป็นการทิ้งหลักฐานให้เราเห็นว่าเขาอยู่ในบ้านเราจริงๆ วันต่อมาเราไปทำงาน แฟนเราก็เอาจิ๊กมาช่วยขนของอีก เพื่อนของเราบอกให้เราไปพักกับเขาดีกว่าในช่วงนี้ จะได้ไม่ต้องกลับบ้านมาเจออะไรที่ทำให้เราเสียใจมากอีก เราก็เลยไปพักบ้านเพื่อนตามที่เขาแนะนำ วันที่เรากลับมาถึงบ้าน สิ่งที่เรารับรู้ได้ก็คือ แฟนของเราเก็บของของเราไปด้วย เขานอกใจเรายังไม่พอ เอาชู้เข้าบ้านเรายังไม่พอ เขากับชู้นอนค้างที่บ้านเราด้วย ดูได้จากโซฟาและที่นอนที่ไม่ได้เก็บให้เรียบร้อยเหมือนที่เราทำทุกวัน และเขาก็ยังเอาของของเราไปอีกหลายอย่าง ทำให้เราต้องเสียเงินไล่ตามซื้อของเหล่านี้ใหม่เพราะเราต้องใช้ หลังจากที่แฟนย้ายออกไปอยู่กับจิ๊กได้สักพัก แฟนก็เริ่มพยายามติดต่อเราอีกอยู่เรื่อยๆ ตอนนั้นเราคิดว่าเขาต้องการให้เราให้อภัยเขา เพราะเขาพูดขอโทษและพูดย้ำๆว่าเขารู้สึกแย่ขนาดไหนที่ทำไม่ดีกับเราไว้เยอะ เราก็อดทนพยายามไม่ใส่ใจและตั้งใจเดินหน้าต่อไป แต่สุดท้ายก็ทนที่แฟนคอยติดต่อมาไม่ไหว เลยหาทางติดต่อจิ๊กและบอกให้จิ๊กรู้ว่า รู้หรือเปล่าว่าลับหลังจิ๊ก แฟนยังแอบมาติดต่อกับเราอยู่ จิ๊กบอกว่าไม่รู้หรอก แต่ก็ไม่สนใจแล้ว เพราะจิ๊กบอกเลิกแฟนเราไปแล้ว เพราะทนที่แฟนเราผลาญเงินเขาไม่ไหว คบกันได้ไม่กี่เดือน จิ๊กรู้สึกจนไปมาก จากที่เคยมีเงินใช้ไม่เคยลำบาก พอคบกับแฟนของเราแล้ว จิ๊กมีเงินใช้ไม่พอจนเริ่มเดือดร้อน จิ๊กมาคิดได้ว่าแฟนของเราทำให้จิ๊กเป็นแบบนี้ จิ๊กเลยเลิกกับแฟนของเรา พอมองย้อนกลับไปที่แฟนเราพยายามติดต่อเราก็เพราะเขาทำ hoovering อย่างที่คุณมานาพูดในคลิป ความสัมพันธ์ของแฟนกับจิ๊กเริ่มไปได้ไม่ดี แฟนจึงรีบกลับมาติดต่อเพื่อเปิดทางเอาไว้ เผื่อว่าวันไหนเลิกกับจิ๊กขึ้นมาจริงๆ จะได้มีทางกลับมาคบกับเรา แต่ที่ผ่านมาเราเจ็บปวดมามากขนาดนั้น เราไม่มีวันกลับไปแน่นอน เรารับความเจ็บปวดขนาดนั้นไม่ไหวอีกแล้ว บวกกับเราได้เห็นแล้วว่าแฟนของเราเป็นคนเห็นแก่ตัว เอาตัวรอด โกหกหลอกลวง และไร้ความเมตตาปราณีขนาดไหน นี่แหละค่ะ นาร์ซิสซิสต์ โอเคค่ะ เรื่องของคุณอ้อ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณผู้ชมยังไง หรือว่าคุณผู้ชมเคยเจอเรื่องมาคล้ายๆกันเนี่ย รบกวนเขียนในช่องคอมเมนต์ให้มานาแล้วก็คุณอ้อกลับมาอ่านนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ